วันนี้ News นะครับนำพาคุณผู้ชมทุกท่านไปกันที่วัดแรกนั่นก็คือวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาโดยคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรสวดสรรเสริญคุณของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเป็นทำนองสรพัญญะ จากนั้นทุกท่านร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส หลังจากนั้นเป็นพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พร้อมด้วยครอบครัวลีพัฒนพันธ์ โดยมีกัลยาณมิตรอุษณีลีพัฒนพันธ์เป็นผู้นำกล่าวคำถวาย ในการนี้คณะท่านเจ้าภาพได้เตรียมวัตถุดิบและเครื่องอุปโภคมาร่วมถวายด้วย ได้แก่กัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง กัลยาณมิตรทองสายพารา กัลยาณมิตรรัตนาสุขยิ้มน้อยกัลยาณมิตรนงนุชพูลสวรรค์และกัลยาณมิตรสุนันท์เยสุวรรณครับ จากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานบุญพิธีคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตร Richart Kaiser กัลยาณมิตรวิไลพอสแทน จากนั้นท่านประธานบุญพิธีและสาธุชนได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในครั้งนี้ก็มีทั้งชาวท้องถิ่นนะครับแล้วก็ชาวไทยที่อยู่ในต่างแดนแต่ใจแน่นแฟ้นรักในพระพุทธศาสนามาร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ จากนั้นก็ได้รับฟังสัมโมทนียกถานะครับกรวดน้ำรับพรพระอุทิศส่วนกุศลไปยังหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และเข้าสู่ช่วงเวลาของการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติใจในบุญกันทุกท่านครับทั้งหมดนี้คือกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นณวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกาครับ